ขอบสระกลางสวนนี้เคยมีเธอกับฉันเธอรำพันแผ่วเบาเบา เกาะแห่งความเงียบเหงา รักเราเคยร่วมสม ครองรักกันมันมา ดวงจันทร์แสงรำไร ดวงใจเพ้อรำพึงคะนึงถึงแต่เพลง เราเคยร้องด้วยกันรำพันเพื่อเป็นเพลงวังเวงแสนละหอย เหลือบดูใบไม้พริ้วพริ้วล่องไปกับลมใจยิ่งตรมไม่หาย แววยินทานน้ำไหล พาให้ใจเงียบเหงา รักของเราเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยรักกัน จิตรำพันถึงเธอ เฝ้าละเมอเพ้อคอย ดวงเดือนจะเคลื่อนคล้อยดวงใจจะหลุดลอยตามเดือน เหลือบดูใบไม้พริ้วพริ้วล่องไปกับลมใจยิ่งตรมไม่หาย แววยินทาน้ำไหล พาให้ใจเงียบเหงา รักของเราเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยรักกัน จิตรำพันถึงเธอ เฝ้าละเมอเพ้อคอย ดวงใจจะเกลื่อนคล้อยดวงใจจะหลุดลอย ตามเดือน คุณนะครับผู้ลีลาศด้วยอีกเพลงที่จะนำเสนอเป็นเพลงใหม่ที่วันนี้ภูมิใจเพราะว่า เขาเรียกว่านักแต่งเพลงรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานของเมืองไทยเลยนะครับอาจารย์ชัยรัตน์วงศ์เกียรติขจรขอเสียงปรบมือให้อาจารย์นั่งอยู่ข้างบนด้วยได้ประพันธ์เพลงนี้สุภชัยจะร้องเป็นเพลงที่เป็นเพลงไทยสากล ทำนองเพราะมากนะครับแล้วก็ได้คุณเจเรอับดุลราฮิมของวง Pink Panther เนี่ยเป็นผู้เรียบเรียงดนตรีนะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าอีกี่วันนะครับ เชิญเลยครับ